อุ้ย แพ้ตัวนี้
ของงัวใหญ่
ปันมาออกกล้องหน่อย
อุ้ย รถถัง
มาเบิ่งลูกมายืนต่อหน้ามันเบิ่งนี่มายืนข้างพี่เบิ่งคนสูงส่ำใดนั่น มาเบิ่งขวมมันที่จังว่าอยู่
ต้องถามลูกว่าเราสูงเท่าไหร่ต้องสูงเท่าไหร่
เท่าใดลูก
ส่วนสูงเองเท่าไหร่
165
ตัวนี้ก็เลยประมาณ165บวกๆเขาวัดจากไทย
วัดต้องหุ่นบ่
วัดไทยเด้
วัดไทยบ่
ควายมันวัดทางหน้า บ่ได้วัดทางหน้าต่อ65ตัวนี้ของไผ
นั่นจะของเพิ่น
โว้วถึงว่าลูกเปิดไปเท่าไหร่ จักแสน97ได้รถกระบะคันหนึ่ง97อุ้ยมันลูกบักใดลูกเงากอบักใดวะตอนนี้ ไม่รู้ซื้อมา97เปิดหา
ลูกบักใด
พ่อใหญ่ถามตัวลูกผู้ใด <laughs> เอามาอ่ายมาเบอร์มาแล้วโทรศัพท์มาแล้วลูก
087
087
986
986
2398
2398ของ <laughs> บางทีมันไล่สดมาหอด ต้นนั้นมันสัญญาณมันตัดไหม <laughs> ไล่บ่ได้ มองนี้มันมีปัญหาเรื่องสัญญาณตัว ฮอดมองอโลเนี่ยตัดเลย บ่ว่าจะเป็นทูมูฟเอเดี๋ยวจะลงคลิปปกติให้97ห้องไปต่อแต่ว่าเป็นพอพันธุ์แต่ว่าเซ็ตเวียดคือเก่าเวียดให้เท่าใด มันว่าบอก
80,000
เวียด80,000จะเฝ้าเดี๋ยวมันมาต่ออีก มื้อนี้ไอ้พ่อเสถียรเรามาบ่ เสถียร บันน้ำเกี้ยงง่วงง่วเหล่
มาอยู่
เราไปใส่อยู่เห็นเรา
อยู่แถวนี้นะนี่งัวเพิ่น
โอ้นี่เล่ๆเราเต็มอยู่ไปอยู่เบิ่งแล้วก่อน พ่อเถียนใส่พ่อเถียนมีจักโตมื้อนี้มีจักโต โอ้มันต่ออยู่ อุ้ยเราหลายวันโอ้ยขายไปแล้วตัวนี้ พ่อเสถียรฟาร์มจากน้ำเกี้ยง ทีมงานประโมทเข้ามาบ่วะ มาอยู่เว้ย แม่นบ่วะคือบ่เห็นมันวะ เดี๋ยวจะถามตัวหนึ่ง นี่ก็ตัวเนื้อ ข้างหลังก็เป็นงัวเนื้อหลายนี่พี่น้องครับงัวเนื้อหลายอยู่ พูดมักตัวนั้น97แต่ก็ให้อะไรไอ้80,000ขายบ่ได้
โอ้ยเดี๋ยวงูสิ
ท้ายสนาม ท้ายสนามสุดๆ ห่วย หัวดีหัวหล่อดีแท้วะ หัวหล่อคักแท้หือ หัวหล่อคักแท้หือ ดีใจว่าขายงัวได้
ขายงัวได้เลยนี่สามตัวเสีย12,500ยังมีผู้ซื้อ
ไสล่ะงัว
เลือดร้อยเด้อเลือดร้อยนั่น
สามตัว
ลงเลยแน่นั่นสามตัว
23ตัว เสียเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
12,000ก็ขาย สามตัวนี่
มีสี่ได้นี่ สี่ได้นี่
สามตัวนี่
อ๋อตัวนี้บ่แม่น
ตัวรับบ่แม่น
บ่
ตัวรับแม่นก็สิเอาอยู่16,000 17,000
เอา13,000เพิ่นว่าสามตัว ตัวนั้นตัวผู้เด้อ โอ้
แม่ลูกกับแม่สาว
<laughs> แม่ลูกกับแม่สาว เอา ว่า ห้อยหมดมาบ่ว่าหมดมาบ่
มา
นั่งอยู่ไส บ่ได้พอมันเป็นเดือนสองเดือนอะไรเนี่ยจักไปไส เอามือมาใส่เร็วเบอร์มาใส่
087
087
083
083
7073
7073 หมื่น
10,500ก็ขาย
10,500ก็ขายเอา
เออ
บ้านนี้มันเปิดมื้อใดบ้านไหนวังหินก็เปิดมื้อใดกัน
วังหินบ่ ยังบ่ทันคำสั่งบ่ทันตก
ดีดีดี
เออกันตลาดก็เปิดเลยเนาะ
บ่วันที่สอง
บ่ได้เปิดดอก
สองปีหน้า
บ้านเขาก็ประกาศ
สองปีหน้า
โอ้ย บ่แม่นดอก คนในบ้านเขาโนไปยกกันได้ ว่าเขาว่าเปิด ว่าซื่อๆที่ เขาไล่มา แต่ว่าหินยังเปิดบ่ได้อยู่นี่ปืนบ่ตกใส่คนเดียว ดักรถดักรถ
ไอ้วุ่นวายกันหมดพี่น้องครับ
ดักรถ
วุ่นวายกันหมดเลยตั้งแต่ ทั้งกันทรลักษ์แถวคุณชายแดนเขามาขายนี่หมดเลย มื้ออื่นคิดคาดการณ์ว่าสิมาหลายในมื้ออื่นแต่ว่าก็บ่มั่นใจว่าสิมาเท่าไหร่นะ เอา ไปเบิ่งคลิปสั้นๆนะพี่น้องมื้ออื่นถ้าแม่นผมไลฟ์สดได้ผมจะไลฟ์สดทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องครับอีกรอบหนึ่งตัวนี้9 97เด้อพี่น้องแต่ว่าเวียดมา80,000 80,000ใหญ่แฮงตัวนี้ครับผม มีงัวดำบ่ตัวนี้
ไอ้ว่าวดำ ฮะ หัวไฟ ฮะ ไปเหรอ
ไปแล้วเว้ยสันหมดที่สันน้อง
ไอ้ว่าวตัวดำนี่
ไปแล้ว มันตะโกนไปแล้ว มาใหม่มื้อเช้าตะ สีดำ อุ้ย เต็มคอกเลยพี่น้องงัวเขาซื้อไหม พูดนะ ทางนครปฐม ไปพี่น้องมาเด้อเบิ่งนะ เอาอีดำอีดำลงมากำลังอีดำงัวดำ ก็มื้ออื่น ก็เบิ่งความเหมาะสมกันถ้าเกิดว่ามันไลฟ์สดได้ก็สิไลฟ์ให้อีกเทื่อนึงแต่ว่าต้องชี้แจงพี่น้องนิดนึงเด้อผมไลฟ์สดอโลบ่ได้ต้นน้ำสาตรงกลางสนามก็บ่ได้ครับ มันสิตัดเลย ขึ้นหม้องนี้มีปัญหาแต่ว่าหาไลฟ์อยู่หัวสนามได้อยู่เห็นว่าเมื่อกี้ผมไลฟ์ไว้50นาทีกว่า ถ้าหลังจากนี้ไปก็บ่ได้เลยก็แจ้งพี่น้องทราบนิดนึงไปเบิ่งคลิปปกติเอา งัวเขาหลายพี่น้องครับมื้อนี้ นี่ขนาดแค่ประมาณ4โมงเด้นี่4โมงกว่าๆต้นสะเดานี่ มาแล้วเว้ยเสียหนึ่งมาแล้วเว้ย หอยหนึ่งมาแล้วเว้ยหอยหนึ่งมาแล้ว ตัวดำเว้ย ตัวขาวตัวดำตัวนี้ ฝุ่นคักวะ ตัวดำเจ้าของบ่อยู่ เพิ่นลงงัวอยู่พี่น้องเดี๋ยว ตอนแรกสิเป็นงัวเนื้อเด้พี่น้องงัวผู้ งัวผู้จะมาตอนเย็นตอนเช้าจะเป็นงัวเลี้ยงงัวงามโอ้พอ
ลงไปไหว ซื้อเบียร์ไปให้มันในป๋องหนึ่งมันสิตายแล้ว เดี๋ยว เบียร์กับเอ็มร้อยไปให้มันเนี่ย
งัวบักจอดนะ
เฮ้ยจอด ไอ้มึงซื้องัวบ่ได้เบิ่งขาอันบ่ขาโค้งนั่น
13,000ขาย13,000 13,500
พัน 8,500บ่ขายบ่ขามันโค้ง
มันแม่นอยู่บ่
อ๋อเจ้าเบิ่ง
เออแม่นๆหน่อยนึง
ขาหลังมันโค้ง
เหมือนมันขาย13,500มันบอกอยู่ขายไปแล้วล่ะ อ้าววันนี้คือยังดึงเสือกไปนั่นน่ะน้ำลายยังเยอะๆแล้ววันนี้ขายตัวนี้ ขายไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องตัวนี้ติดคลิปเรียบร้อย โอ้ยโอ้ย เอ้ยอย่าฟังยังมาอีห่านี่ ตัวผู้ เมื่อล่ะ ตัวเดียวบ่
ถามว่าขอยไปทางไหนขอยไปทางไหนขอยไปตัวที่
ตัวนี้มันยังกัดเรื่อยๆเว้ย กัดได้เนาะ เล่บ่ เล่โค้งอ่ะตายไปไหนโค้งนี่
18,000
18,000หอยเสือหอยเสือ 18,000 เอามาอีกตัวมานี่
มาสามครับ
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
กลับไปเอามาอีกบ่มื้ออื่น
บ่
พ่อเนาะ
ส่งเบิ่งตลาดมันบ่นั่น บ้านไหนวะ
มันก็ซื้ออยู่ได้แหละพี่มันก็แต่งัวมันหลายเนาะมันของมันหลายเนาะ
ผมว่าหลายเลย
ของมันหลายแล้วคนซื้อส่ำเก่า มาเบอร์มาใส่18,000เบอร์มาหายก็เร็ว
หน่อยหน่อย084
084
474
474
2556
2556
ครับ
18,000เหล่ยาวๆพี่น้อง ต้มแม่
โอ้หวานเจี๊ยบ
ตัวนี้ของไผตัวนี้หน้าแก่ๆนี่ของไผ
นี่ของเพิ่นนี่
เอ้า ตัวนี้กัดหรือเล่วะนี่เล่นี่เนาะ เล่กระเทินเนาะ เล่ผสมพี่น้องตัวนี้หรือว่าเล่เลือดลอยวะ แขนตันๆเลยวะตัวผู้ อุ๊ย <laughs> เล่
เออนั่นแหละเอาไป สำนั่นแหละ
ขารอค่าจ้าง
เฮ้ยละมึงมัน
มันไป
เอาจักบาทตัวนี้เลยตัวนี้
5,500
ลัก 20,000 ลักสอง 25,500เล่ครับพี่น้องครับ แน่นนี่เนาะเต็มขนาดเลยแม่บ่แวบเลยแม่ เนื้อเต็มๆเลยพี่น้องผู้ใดมักผู้ใดหางัวเล่เด้อพี่น้องเด้อเล่25,500แขนตันๆเลยพี่น้องครับ
ยังอยู่สี่ตัวบ่ได้
ตัวนั้น18,000ของห้อยเสืออยู่คู่กันเล่งัวเล่อยู่คู่กันสองตัว เฮ้ย ส้นเฮานี่เที่ยวที่นี่เที่ยวสิตำเฮาเลยมาเอาเบอร์มาใส่ผมไอ้เบอร์
093
093
442
442
3465
3465 25,500ส่วนห้อยเสือนี่18,000เหลือตัวเดียว มันกลับบ้านแล้ววะทีนี้มาแล้วมันกลับบ้านไปแล้ววันนี้ครับ
3 ตัว 4,000 ไงวะ เอาหมดสามตัวเลย 4,000 ตัวรายการเลย
เดือดต่ออยู่ เพิ่มมันยังสิตัวอ้วน
ตัวนี้น้อยไม่ได้ ตัวนี้น้อย
โอ้เนี่ยปัดตัวเนาะ
ขายขายเลย
ก็เก็บมา
เจ็ดห้า 5,000ครับ
ผมเยอะให้ผมตัวละ6,000
สุดรายการสุดรายการ
7,000ไปขายเลยมันจะขายแล้วนี่มันเหลือสามตัวนี่เลย
5,500รายสุด
เอา6,800
สุดน้อยซื้อไม่ได้นะ
ไม่มันขาดทุนครับ
500
มันขาด
เอาละนะ 5,500นะ
หูขาดทุนจริงครับ
สุดท้ายอะไรไม่ค่าได้จบไป
เอา6,500ไป
แบ่งกันนะ6,000
ไปสามโต
ขาดทุน ขาดทุน
สามโตเท่าไหร่มาเท่าไหร่
26,000
สามโต
ครับตัวละ26,000
ตัวละ26,000ตัวนี้ป่ะ
ครับ
ไปอีกตัวหนึ่ง อีเล่26,000 26,000 26,000ตัวนี้แม่นบ่
ว่าครับตัวพูด
โอ้มันขายอะไรพี่น้อง26,000 โอ้เมื่อใดแก่อยู่เว้ย26,000ซ้ำนี่พี่น้องเขาซื้อกันเนี่ย เรียบร้อย แน่นดีตัวนี้ตัวนี้ก็แน่นดี26,000เบียดมันซื้อเอานี่26,000เล่
ตอนเช้าบ่
ตอนเช้าก็ได้
ตอนแรกบ่ได้
ไปฝากเขาก็ได้ ตอนเช้าผมจ่ายตอนเช้า 7 โมงคันพ่อ
เบียดมันซื้อดีว่ะเฮ้ย ราคานี่ซื้อดีครับต่อกันสองตัวละ26,000
ผมต้องไปถอนเงินผมเฝ้าบ่ได้อีหลีผมย่านผมต้องไปสร้างงัวอยู่ อันบ้านราศีอีกผมบ่มีเวลาเฝ้านะ
ผมจะไปละเอียดเลย เอาก็มีคนซื้อบ่
26,000อุ้ยตัวดำตัวดำมาแล้วพี่น้อง ของห้อย
ตัวนั้น
ของไอ้
ของแรงของแรง เอาไปถอกไปหลุด
มันเอาขึ้นหรือมันซื้อวะโอ้เขาเอาขึ้น โอ้ไปแล้วพี่น้องเตรียมรถเขาก็ไปแล้วเด้อเนี่ยของห้อยหนึ่ง เอาขึ้นเรือลงหนึ่ง เอาลง เอาขึ้นบ่โอ้ไปแล้วพี่น้องครับ งัวดำเอาไปส่งเขา เขาซื้อเต็มรถเขาก็เขาออกไปได้พี่น้องเขาบัดหาเจ้าได้รถคันนี้เต็มแล้วงัวดำก็ขึ้นเลยมั้ง
หมุนอยู่นี่กันครับ ไม่ถูกแล้วลูกเขาให้ หัวจะพกกันแล้ว เอาไปเข้าข้อนี้นะ
มีควายตัวหนึ่งเว้ย มีเสียง <laughs>
หัวยากค่อยแข็งมาเนี่ยก็อย่างโอ้ย
โอ้ยแม่บักใหญ่เลยว่ะตัวนี้ จักพันเนาะตัวนี้ยังไงเนี่ย ตลาดนี้ไม่ค่อยมีควายได้อพี่น้องเด้อมันจะมีแต่งัวงัวหลาย ควายมีอยู่ บ่ถึง หรือผมบ่ทันยางไปข้างหลังได้สิยางข้างหลังมันบ่ได้พวกนี้ฝุ่นไงกุ้มเลยพี่น้องเดี๋ยวยางไปเบิ่งก่อนมันกันเด้อ 16,500แม่สาว เขาไปเลี้ยงหรือเวียดนามซื้อหรือไทยซื้อ
เวียด
โอ้ยเวียดเอาไปหมดเลยพี่น้อง16,500เสร็จมันหมดเลยเนาะ16,500เพิ่นขายแล้วพี่น้องตัวนี้ เวียดซื้อไป เออตลาดนี้มันดีอย่างหนึงพี่น้องคันเขาซื้อเต็มรถเขาออกให้ได้เขาบ่ถาเจ้าเด้
นั่นล่ะไข่
เขาบ่ต้องมานั่งถามื้อเช้าออก คือยโสยโสนี่ต้องออกตอนเช้าแต่สมปอยนี่เต็มรถเจิดหนี้เลย
ไปเลยคือเนาะ
คืออยู่ไปนี่ครับ บัตรแต่ว่าต้องเฮ็ดบัตรมันถูกเด้
เออ
เฮ็ดบัตรไม่ขึ้นใหญ่ถูกบ่แม่นว่าสิจะลาไปเองบ่ได้เด้เขามีเจ้าที่มานั่งเฮ็ดให้เขาแจ้งนี้น้อง เอามาขายตอนแรกวันพฤหัสพี่น้อง ตอนเช้ามันก็ต้อง
มันเช้ามาใหม่
เท่าไหร่ให้ขายไปแล้วเท่าไหร่
33
33แขนนันตันตัวแม่33,000 33,000ขายเรา33,000 33,000อุ้ยมันก่อนเต้นอันตันเลยวะ เน่นขนาดเลยเนาะ เนื้อเป็นเนื้อ เนื้อแต่มันเตี้ยนั่นน่ะต้นแม่
แต่ว่าตัวยิงมันยังก็ดีอยู่แพงแต่ว่ามันห่างบอลมัน
โอ้มัน
บ่เนียนแห้งปะตัว
มันขาสั่นเนาะ แต่ขายไปแล้วพี่น้อง33,000นี่ก็ขายไปแล้วนี่ มันอ้วน อุ้ยรถกำลังเข้าเด้อที่นี่เอ้า ก่อนว่าเพิ่นเว้าเล่นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ นี่กำลังเข้ามามื้อนี้เดี๋ยว ผมสิขึ้นไลฟ์สดให้หน่อยนึงพี่น้องแล้วก็ ให้พี่น้องเบิ่งในการไลฟ์สดไลฟ์สดมัน โอ้รถติดยาวเลยพี่น้องเด้อ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งคอกหน่อยนึงแล้วกลับบ้านแล้วที่นี่ไปตัดต่อให้พี่น้องเบิ่งที่ว่า เบิ่งคอก ต้นแรกมันสิ ส่วนมากสิเป็นทางกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดเด้อมันมาซื้อกันไปนะ เขาซื้อ ปูน เต็มอาญาเลยเห็นบ่ โอ้ยตัวน้อยๆนี่ ตัวนี้ตัวน้อยๆนี่คอกภาคกลางนี่พี่น้องคอกแถว เพชรแถวเพชรแถวนครปฐมเขาซื้อว่าขุนน้อยตัวนี้ ร้อยนี่เขาซื้อกันอยู่ประมาณ ตัวน้อยๆนี่เขาซื้อกันอยู่ประมาณ 7 แบบ7,000หมื่นหลอดลงมาทุกตัวเลยซ้ำนี่ครับ หมื่นหลอดลงมาทุกตัวเลยเด้อ
โอ้ยไผเคยหู
ถ้าตัวอ้วนแน่ก็ประมาณหมื่นโพมาหน่อยนึงเขาซื้อกันนะ ส่วนของเวียดนั่น ก็คือสิแน่นขึ้นนี่แหละ อันนี้คือเขาจะขึ้นมือแรกนี่แหละพี่น้องนี่ขึ้นตอนแรกนี่แหละเขาเต็มรถเขาก็ขึ้นนี่รถก็จอดถ่าอยู่นี่ จอดถ่าอยู่นี่ควายเขาก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วเห็นบ่นี่ เดี๋ยวไปเบิ่ง ด้านหลังแป๊บนึงครับพี่น้องครับไปเบิ่ง เพื่อนไปเบิ่งไอ้พี่น้องเฮาด้านหลังมาครบบ่มื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันครับผม คอกเวียดกับรอบมือแรงเต็ม ใส่ละงัวคือ
ว่าตัวหน่อยตัวเดียวหรอกครับบ้าน
ใส่ ตัวนั้นบ่ คู่น้อยบ่
ห้อง 7,500เจ้า65
จัก 65ว่างหิบ่เปิดเนาะ
โมโหว่าบ่เปิดมั่ง
บ่เปิดเขาว่า
บ่
6,500เด้อตัวนี้6,500ตัวผู้น้อย
มันหมดนี่ล่ะ
เหลือตัวเดียว โอ้หมาน้อยจักตัว
เดี๋ยวมาสองตัวเลยขายตัวหนึ่ง
เออก็ยังดีอยู่เอาเบอร์มาใส่แล้ว6,500
094
094
510
510
7256
7256 6,500 6,500
แกรู้เรื่องแกเดินไปแล้วเนี่ย แกออกเลยเหรอ แกคุยกับแกไม่รู้เรื่องแกก็ออก
โอ้ คือโคมเขาอะเนาะ เป็นเชือกโคมเขาสวยเลยวะ โอ้ โอ้ จะพันเขาถาม
เราว่าแค่แต่5,000เราว่า5,000
งัวกำลังลดพี่น้อง ช่วงแลงๆ เลย นี่ 5 โมงแล้ว 15,000 เขาต่ออยู่